เที่ยวกันไปในแสงตะวัน
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับจะพาท่านผู้ชมไปติดตามภารกิจทางด้านปศุสัตว์ในโครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษครับ
ปี 2533 กองกำลังสุรนารีได้จัดตั้งศูนย์ศึกษาและพัฒนาอาชีพช่วยเหลือราษฎรบริเวณชายแดน โดยดำเนินการพัฒนาในรูปแบบรวมกิจกรรมทุกสาขาให้เป็นแหล่งสาธิตการประกอบอาชีพ แหล่งบริการพัฒนาอาชีพ ช่วยเหลือเกษตรกร ต่อมาพื้นที่ดังกล่าวได้ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า จนกระทั่งปี 2539 กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษขอใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายห้วยศาลาจากกรมป่าไม้ ซึ่งอยู่บริเวณบ้านตะแบงและบ้านโคกใหญ่ อำเภอขุขันธ์ในขณะนั้น เพื่อดำเนินการโครงการระบบผลิตพลังงานแก๊สชีวมวล ในพื้นที่ประมาณ 4,000 ไร่ โดยจัดทำทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ จัดซื้อแม่โคลูกผสมพันธุ์ดี และผสมพันธุ์โคนม เพื่อแจกจ่ายให้แก่โรงเรียนหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดน ปชด.และแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งจัดให้ราษฎรที่ยังไม่มีที่ดินทำกินได้ใช้ประโยชน์ โครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นสถานที่ให้บริการทางด้านวิชาการเกษตรและสนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์แก่เกษตรกรเป็นศูนย์กลางสาธิตฝึกอบรมและเป็นตัวอย่างเผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรให้เกษตรกรได้นำไปประยุกต์ใช้พัฒนาอาชีพการเกษตรของตนเองและเพื่อพัฒนาและยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะเกิดจาก พระราชดำริของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เนื่องจากว่าช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2537 ท่านได้เสด็จมาที่อำเภอภูสิงห์ในปัจจุบันนี้นะครับท่านได้มีพระราชดำริว่าให้หน่วยงานต่างๆ ร่วมกันจัดตั้งองค์กรหรือหน่วยงานขึ้นมา เพื่อที่จะให้บริการเกษตรกรให้ครบวงจร และก็ช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำนาไม่ได้ผลนะครับ
นอกจากนี้ภายในศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มีการจัดตั้งงานพัฒนาการปศุสัตว์ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษโดยเป็นแหล่งสาธิตและส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เล็กและสัตว์ปีกรวมทั้งการปลูกพืชอาหารสัตว์กิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากเกษตรกรคือการเลี้ยงไก่พื้นเมืองในระดับครัวเรือนเพื่อการส่งออกซึ่งไก่พื้นเมืองมีคุณสมบัติเลี้ยงง่ายโตเร็วหากินอาหารเก่งและมีความต้านทานโรคสูงอีกทั้งเนื้อมีรสชาติดีและมีราคาสูงกว่าเนื้อไก่ทั่วไปถึง2เท่าและยังเป็นที่ต้องการของตลาดประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชาทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการเลี้ยงไก่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและสนใจที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพหลักเพิ่มขึ้น
อันนี้ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้านะครับที่ ได้มองเห็นพื้นที่อำเภอภูสิงห์นะครับมีความยากจนนะครับเกษตรกร แต่เดิมทีนะครับก็อาชีพต่างๆก็ มีน้อยนะครับประกอบอาชีพแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างน้อยนะครับทีนี้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรนะครับยกตัวอย่างตอนนี้นะครับเกษตรกรที่ เป็น เครือข่ายของการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับเขาก็สามารถ ยืนอยู่ด้วยตัวของเขาเองได้นะครับโดยนำพันธุ์ไก่ที่ผลิตขึ้นจากนี้นะครับไปเลี้ยงจนโตนะครับแล้วก็ขยายเป็นขยายลูกนะครับก็ผลิตลูกขายให้รายต่อไปนะครับก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับบางรายก็เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นต่อเดือนนะครับส่วนในสุกรก็เหมือนกันนะครับเมื่อรับลูกสุกรจากศูนย์นี้ไปเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาก็เลี้ยงให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์ก็สามารถมีลูกแล้วก็ขยายผลต่อไปนะครับสุกรนี่ก็จะเป็นรายได้ที่ ค่อนข้างมากนะต่อเดือนเช่นกันนะครับส่วนความรู้ที่เกษตรกรได้รับจากศูนย์ภูสิงห์นี้นะครับก็นำความรู้ที่ได้รับนี่ไป ศึกษาแล้วก็ไปปรับให้เข้ากับพื้นที่นะครับสามารถที่จะ เลี้ยงให้มีอัตราการรอดสูงขึ้นแล้วก็เลี้ยงให้โตไวขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนสามารถที่จะลดต้นทุนในการเลี้ยงได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เป็นรายได้หลักส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยงเป็นอาหารอยู่ภายในครัวเรือนนะครับสามารถที่จะเอามาเป็นอาหารโปรตีนอยู่ภายในครัวเรือนได้เป็นการลดต้นทุนก็ลดรายจ่ายนะครับ
ภายหลังการดำเนินงานของกรมปศุสัตว์ในพื้นที่โครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษทำให้ราษฎรได้รับโอกาสในการสร้างชีวิตสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัวและสามารถนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ให้แก่ตนเองและยังสามารถถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรในชุมชนได้อีกด้วย
ผมมีปัญหาผมจะเข้าไปหาที่ปศุสัตว์ทันทีก็คือไปขอคำแนะนำหลังจากหมูเจ็บป่วย ไอ้ในทางปศุสัตว์เขาก็จะแนะนำผมมาว่าฉีดยาตัวนี้นะวิธีฉีดอย่างนี้นะเขาจะแนะนำมาหมด แล้วก็ฉีดยาคณะว่าบำรุงหมูเป็นอะไรนี่คือเขาจะเข้ามาดูแลผมหมดนะครับ มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ที่ปศุสัตว์ครับผมจากโครงการพระราชดำรินี้ทำให้ผม ฟื้นตัวจากอาชีพรับจ้าง ขึ้นมาอยู่ดีกินดีพอมีรายได้เพราะว่าชุดนี้ที่ผมขายไปทั้งหมูขุนทั้งอะไรแล้วนี่จะตกประมาณ150,000ลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ100,000ก็ขอให้พระองค์ท่านมีอายุยืนนานไป100 ปี ขอให้ท่านเป็นที่พึ่งของประชาชน และก็ขอให้ท่านทรงพระเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสาธุ
ได้เป็ดมารับเป็ดมาจากปศุสัตว์10 ตัว เอามาขยายพันธุ์ก็ขายโตขึ้นก็ขายลูกมั่งแจกเขาบ้าง ก็ได้ประมาณสัก 5-6 พันนี่แหละพอได้โครงการนี้มาชีวิตก็ดีขึ้นแบบว่าเราก็พอได้ใช้น่ะ ไม่ต้องไปรับจ้างเขาแค่ทำอยู่ในนี้ก็พออยู่พอกินก็ขอขอบคุณท่านค่ะที่ช่วยสนับสนุนให้ท่านอยู่100 ปี1,000 ปีกับลูกกับหลาน ไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ